ขอเรื่องที่ดินในเขตนิคมหน่อย นะครับมีหลายๆท่านกังวลว่า เอ๊มีคนเอาที่ในเขตนิคมมาขายเป็นนคสามบ้างเป็นกสนห้าบ้าง บอกว่าเอ๊อาจารย์ผมจะซื้อได้ไหมนะครับหรือ ถ้าจะซื้อต้องรอตอนไหนยังไง นะครับอ่ะวันนี้อาจารย์จัดให้นะเรื่องที่ดินในเขตนิคมนะครับอ่ะ การที่จะ ได้สิทธิ์ในที่ดินนิคมจะต้องเข้าไปตามกระบวนการก่อนนะต้องไปสมัครเป็นสมาชิกนิคมก่อน แล้วสมัครปั๊บนิคมก็จะออกหนังสืออนุญาตให้เข้าไปครอบครองที่ดินได้ อ่าทีนี้เราก็เข้าไปอยู่อย่างถูกต้องได้ แต่ เขายังไม่ได้ให้สิทธินะ คุณยังไม่ใช่เจ้าของที่แล้วไม่ไม่มีสิทธิ์ครอบครองอะไร คุณก็ทำประโยชน์ไปได้นะครับพอครบห้าปี คุณต้องกลับมาที่นิคมอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้นิคมไป ตรวจสอบ แล้วออกหนังสือ รับรองให้ฉบับหนึ่งเรียกว่าหนังสือแสดงการทำประโยชน์ก็คือตัวนี้แหละ อันนี้อยู่ห้าปีแล้วนะก็จะได้หนังสือแสดงการทำประโยชน์มานะครับคนที่ถือหนังสือใบนี้นะคุณยังไม่มีสิทธิ์ใดๆในที่ดินเลย แล้วคุณเอาอะไรมาขายอ่ะเอากระดาษใบนี้มาขาย เพราะฉะนั้น คนที่ถือนคสามอย่าเข้าใจผิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของที่นะครับ ยังไม่ได้มีสิทธิ์อะไรเลย นะครับเวลาเขาไปรังวัดที่ดินนะคนที่มีชื่อในนคสามเนี่ยมีชื่อตามใบเนี่ย ยังไม่มีสิทธิ์แม้กระทั่งเซ็นข้างเคียงนะ คือที่ดินตรงนี้ยังเป็นของนิคมร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ เออ แล้วเขาไม่ได้ออกหมายแจ้งด้วยไม่ต้องมาเซ็นข้างเคียงไม่ต้องมารับรองเขตอะไรเพราะว่านิคมเขาเป็นคนดูแลทั้งหมดนี่ใบนี้สำคัญยังไง ใบนี้แหละคือตั๋วผ่านนะเหมือนตั๋วเลย เมื่อ นิคมออกใบนี้ให้ปั๊บ ออกให้วันนี้พรุ่งนี้คุณเอาใบนี้ มายื่นขอออกโฉนดที่ดินที่สำนักงานที่ดินในพื้นที่ได้เลย อ่าแต่ว่านิคมเขาพิสูจน์มาบ้างแล้วในอ่าเพราะฉะนั้นการออกโฉนดในเขตนิคมเนี่ยการสอบสวนก็ไม่ซับซ้อนมากการออกโฉนดในเขตนิคมส่วนใหญ่จะออกได้ แต่ ใบนคสามเนี่ยห้ามซื้อขายนะใครที่จะไปซื้อที่ดินนคสามนี่ห้ามเลยนะ แล้วใบนี้นะ ตกทอดได้เฉพาะทายาทเท่านั้นนะครับบางคนไปซื้อมาถูกทายาทฟ้องเอาคืน ก็มี นะครับเมื่อได้ใบนี้มาแล้วนะเราใบนี้ไปออกโฉนดที่กรมที่ดิน นะครับ อ่ะ เขาก็ไปพิสูจน์สอบสวนรังวัดทุกอย่างเรียบร้อยหมด ประกาศ สามสิบวันไม่มีการคัดค้านเขาก็ออกโฉนดให้ เมื่อออกโฉนดแล้วก็ยังขายไม่ได้อีก นะ เมื่อออกโฉนดแล้ว ก็ยังถูกข้อกำหนดห้ามโอนอีกห้าปี นะครับ ก็คือที่ดินประเภทนี้รัฐเขาจัดให้ฮะ ได้มาฟรีฮะ นะครับเพราะฉะนั้น อันไหนที่รัฐจัดให้แล้วได้มาฟรีจะถูกจะมีข้อจำกัดเสมอ รับโฉนดมาแล้วหลังโฉนดจะตีตาแดงเลยครับ ยังห้ามโอนไปอีกห้าปี ในตัวนคสามเองเขาก็เขาอธิบายไว้นะเขาก็อธิบายไว้ว่า เนี่ยภายในห้าปีนับแต่วันที่รับโฉนดที่ดินนะ ไม่ใช่รับใบนี้นะ ไม่ใช่รับหนังสือฉบับนี้นะ เมื่อได้รับโฉนดก็คือต้องเอาใบนี้ไปออกโฉนดก่อน นี่ภายในห้าปีนับแต่วันที่ได้รับโฉนด หรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ในที่ดินจะโอนที่ดิน ไปยังผู้อื่นไม่ได้นอกจากตกทอดทางมรดกและที่ดินไม่อยู่ในไม่อยู่ในความรับผิดแห่งการบังคับคดีหมายความว่าเจ้าหนี้ก็ยึดไม่ได้